สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับ ผมเซนโซเซแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 5 ครับผม เรามาอยู่กันกับ Foxy First Light จะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันสามารถแบ่งกันได้นะ นั่นก็คือการตามหาบ้านบานไฟครับผมบานไฟหารถเก่าเอาไปทำใหม่นะ ใครที่ได้เคยหาบ้านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถชี้เป้าให้คนที่ยังไม่เคยหาได้นะ อย่างเช่นนี่เลยครับผม นี่เราเคยหาบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ของ Foxy ยังไม่เคยนะ ของ Foxy เพิ่งจะมาเล่นใหม่นะ มานี่เร็วโมโมโม มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็ว เร็ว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 
บานปลายนี่มันจะเป็นการทำอะไรลงไปแล้วมันจะไม่จบนะ
ฮะทำไมฮะ
อันนั้นมันบานปลาย
โอ้โหชนเต็มๆเลยอันนั้นมันบานปลาย
เออ
โอ้
จบแล้วไป
เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่แถวนี้ อ๋อป้าย XP ครับผม
มาแสดงสภาพสนิมคัน
แหมก่อนไป XP จึ๊บเรียบร้อย เป็นไงได้รถอะไรรอบนี้
ฟอร์ดมัสแตง
จำไม่ได้หรอกว่าตรงไหนได้รถอะไรบ้างนะ ใน Ford Mustang ใช่ไหมตรงนี้ Ford Mustang เอามาลองขับแล้วโคตรกากเลยคันนี้มันดูแบบเก่าเกินอ่ะมันถ้ารุ่นจอห์นวิกอะไรเงี้ยมันจะกำลังสวยเคยมาตรงนี้ยังบานไฟตรงนี้ขึ้นยังตรง Horizon ฝั่งขวาล่างอ่ะ
Horizon ขวาล่างตอนนี้บานไฟไหมไม่มีอันไหนขึ้นสักอันหนึ่ง
มาช่วยกันหานี้หน่อยละกัน
ไม่ได้สิไม่ได้เลยเซน
อ่ะไม่รู้แล้วขอมาตามหาอะไรแถวนี้ก่อนละกัน อุ้ยเจอพอดีเลยว่า อู้ได้อะไรครับรอบนี้
อะไรวะ
มีบานไฟขึ้นมาใหม่สองหลังนะ ให้เราได้มาตามหากันใช้แรงผู้หญิงเปิดประตูอีกแล้ว <laughs> ดีงามพระราม 8 อู
เราไม่ เราไม่มีอะไรเลย
้เฟอร์รารี่ F40
Órale! It's an F40. I can't believe it.
ว้าว
Help me get it out of here.
ว้าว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 
โอเค มาให้บานไฟปกติก็มีแจกแล้วไม้ไปเอา F40 ของใครมา
เออเอาไม่ทันด้วย มันมีคนขึ้นแจกอ่ะแล้วก็พอจะหาปุ๊บก็ไม่มีแล้ว
โอ้เฟอร์รี่ F40 นี่ไม่เลวเลยเนี่ยนับว่าของดีเลยทีเดียวนะ มันก็ไม่ได้เก่าอะไรมากนะมันก็ออกแนวปี
โอ้
80 เนี่ยถ้าจะเก่าจริงๆก็น่าจะสัก 60 70 เลยพวก muscle car อะไรพวกเนี้ยเนาะแต่เฟอร์รี่ F40 นี่ถือว่า 80 ก็ไม่เก่ามากอ่ะ
Ferrari F40 นี่ภาคสี่โคตรแพงเลย
แพงมากใช่แพงมากแต่ภาคนี้นี่
แพงโคตร
แจกฟรีจ้าบานไฟ โอเคลืมแนะนำไปว่าตอนนี้เราอยู่กับ Dodge Viper นะครับปี 2016 นะ ACR นะ American Club Racer นั่นเองเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวรถนะครับว่าวันนี้เรามาแข่งกันเรื่อยเปื่อยนะ เอาเมาส์ออกก่อน เฮ้ยอะไรเสียงอะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย มินิ โอ้โหมาซะแรงจี๊ดเลยมินิ
มินินรก
มินินรก ไม่กล้าท้าแข่งเลย ไม่รู้เครื่องข้างในยัดอะไรมานะ ต้องโหดกว่าเราแน่เลยว่ะ
<chuckles>
อ่ะโอเค ไปเราไปบันไฟที่อื่นต่อนะ ตอนนี้ว้ามาเรียบร้อย เดี๋ยวตามหาถ้าหาไม่เจอจะให้ไม้หา เพราะไม้น่าจะหาหมดแล้วใช่ไหมในวีคนี้
คิดว่าเพราะตอนนี้ไม่มีบานปลายตรงไหนขึ้นให้หาอีกแล้ว
แสดงว่าไม้น่าจะหาได้ครบทุกคันละ เอางั้นรอบนี้ไม้มาแบกหน่อย
ได้ตัดก่อนอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ใช่ตรงนี้วะ เอ้าเจอแล้วไม่ต้องแบกแล้ว
ไม่ต้อง
<laughs> บังเอิญบังเอิญ
หาเซนไม่เจอ อ๋อ เซนอยู่ไอ้ทุ่งวงกลมนั่นเหรอ
ใช่ใช่ทุ่งวงกลม ได้รถอะไรอ่ะทีนี้
โอ้โหแล้วไงจะวาร์ ปไปยังไงวะเฟสติวัลเลย
อ๋อ ไอโตโยต้าทรัคบา
Whoa, get a load of that!
จา
Looks like an old Baja truck.
บาฮา
บาฮาชัก
Oh, this thing's won more off-road races than you or I have had hot dinners.
ไอ รถกระบะโตโยต้าที่เราเอาไปแข่งกับไอเรือสะเทินน้ำสะเทินบกตอนภาค4นะ คันนี้เลยนะ จำลายได้
จะบอกว่า บานฟ้านั้นไหมยังไม่ได้เปิด
อ้าวเหรอ อ้าวงั้นก็มาเปิด แล้ว
Needs new tires, probably new suspension.
ไม่แต่มันไม่มีม้าขึ้นนะ
เหรอ
I'll call you when it's ready.
อาจจะไม่ได้ก็ได้
อาจจะไม่ได้อ้า
เฮ้ย แต่บางคนก็หาบานไฟได้13หลังแล้วนะ เราขาดที่ไหนไปวะ
ได้เลยเหรอ
เจอแล้วที่ยังไม่ได้หา โอเค ไม้ตามมาทันไหมเนี่ย
ขับอยู่
โอ้โห ว้าประชนป้ายพอดีเป๊ะเลย เฮ้ย ใช่ปะวะ บ้านแบบนี้ บานไฟหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ นี่มันเพิงหมาแหงน
เออ
อ๋อซากเครื่องบินนึกว่าเพิงหมาแหงน เฮ้ยแต่วงมันแคบขนาดนี้แป๊บๆก็น่าจะหาเจอ
เดี๋ยวนะ
วงเล็กแค่นี้คงไม่ต้องออกบินโดรนมั้งเนี่ย เฮ้ย เจอละ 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 ถูกต้อง
I think we found it.
บานไฟ สุดท้ายที่เราจะหาได้ตอนนี้ครับผม
<gasps> Show me the car.
ในรถอะไรอะ
Ándale, ándale.
ลามิโลมาเปิดเลย พี่บึกขนาดนี้
Finally!
จากัว
It's the XJR15.
XJR
Rápido y raro, and a long way from its native habitat in the UK.
XJR เป็นจากัว ที่ออกแบบ
I wonder how it got here.
หน้าตาได้แปลกประหลาดมากนะ เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ จากัวตัวนี้ เราก็ชอบเหมือนกัน ใช้ได้ สวยใช้ได้ โอเค น่าจะเปิดครบแล้วแหละ คนอื่นเขาก็หาได้แค่13 13 vs 13 มีใครให้มากกว่านี้ไหม ทั้งหมดมันมีกี่โรงนะ Barn Find มี 14 ครับผม Barn Find found ตอนนี้เราหาได้ 13 เดี๋ยวคงต้องรอ week หน้ามันถึงจะมีโรงที่ 14 โผล่ขึ้นมานะ ก็ต้องรอกันไปก่อนนะ อ่ะไม้
บ้านปลายเขา
เราจะได้ตามหา Barn Find กันต่อไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้แล้วครบหมดแล้ว
อ่ะโอเค ถ้างั้นเราไป World Tour กันดีกว่า ไปแข่งกันดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาแข่ง
โอ้
World Tour กัน
World Tour เนี่ย
เอ้ย Horizon Tour
Horizon Tour มันจะเป็นการแข่งเหมือนกับว่าเป็น playlist ที่ตัวไอตัวทัวร์เนี่ยเขาจัดเอาไว้ให้เราแล้ว
แล้วมันต่างจากการแข่งธรรมดายังไง
เหมือน การแข่งธรรมดามันจะแค่ด่านเดียวเป็นแต่ละประเภทพอแข่งเสร็จแล้วก็จบแต่ถ้า World Tour หรือว่าไอทัวร์เนี่ยก็คือมันจะแข่งมากับเป็น list เลยแข่งกี่สนามกี่สนามแล้วก็รวมคะแนนกัน
เอ้า แต่ไอ้ Road Racing ถ้าเกิดมันเล่นแบบ seasonal มันก็แข่งเป็น list เหมือนกันนี่
งั้นก็ไม่รู้แล้วแหละ
สรุปก็คือการแข่ง Horizon Tour ก็คือแข่งไปขับทัวร์ไปนะ แข่งเสร็จสนามหนึ่งมันก็จะให้เราขับไปทัวร์อีกสนามหนึ่งนะ มันจะแตกต่างกันแค่ตรงนี้แหละฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถที่เขาจะให้เราไปเล่นเนี่ย มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตอนนี้ให้เล่น Evo vs Impreza Class B 700ไหมมีไหม
มีแต่ว่าไม่ได้แต่ง
อย่าพึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดูคลาสอื่น มีคลาสไหนน่าสนใจอีกบ้าง แวบ Sport Utility Hero Class A 800 ของเราก็จะมีอยู่คันหนึ่งเป็น Porsche Macan
Sport Utility Hero มีอยู่4คัน
โอเค ถ้างั้น class A มีเนาะ
A มีรถสต็อก
อ่ะ มีก็ จัดแล้วกัน
Land Rover Sport
ไป โชว์โหดหน่อย
แจกนมกินดีไหมเนี่ย
ขอชวนต้อนรับเข้าสู่ Horizon ชิงฉับทัวร์นะรอบนี้
ชิงฉับทัวร์
<laughs>
วัด
อ๋อโอเค โอเค ช้าไปนิดนึงแต่ก็เข้าได้แล้ว
รออยู่สินะ
Horizon ชิงฉับทัวร์ครับผมตอนนี้ เรามาพบกับรถ Macan Turbo นะ Porsche Macan นั่นเอง จริงๆ Porsche Macan เนี่ย เราเคยเอามาขับให้ดูไปแล้วแหละ ในคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่รีวิวรวมกับ BMW E36 ด้วยนะ แต่ว่าคลิปนั้นได้ขับแค่รอบเดียว อันนี้น่าจะได้ขับเต็มที่เลยแหละ 3 รอบนะ พอดีว่าไอ้ด่าน Horizon Tour มันสุ่มไง มันสุ่มรถที่จะประเภทของรถที่จะได้เอามาขับนะ แล้วเผอิญมันตรงกับไอ้รถคันนี้พอดีก็เลยได้เอามาขับซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ
Player หมดเลยเนี่ย
ใช่ player ล้วนๆ
ว้าว
World Tour เอ้ยไม่ใช่ World Tour Horizon Tour เราจะได้ทั้งขับแล้วก็ทั้งทัวร์ด้วยนะ มีเวลหนึ่งหลุดมาได้ไงวะน่ะ สบายโกแล้ว
บอทก็
เริ่มมาชนกันเองขอบคุณ
Cross Country
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นคนนะ
เสยตูดใครไปนะ
ที่มาแข่งกับเรานี่คือคนนะ
Player นะครับ ไม่ใช่ AI หรือ bot อุ๊ย เสียหลัก อ้า
เพราะมีคนบอกว่าโอ้โหชิบหายละ
ปัง
กำลังจะเมาส์มอยเลย แหกเข้าป่าขนาดนี้
<chuckles>
มีคนบอกว่าแข่งแต่กับบอทน่าเบื่อนะ รอบนี้ก็เลยมาแข่งกับคนที่ดูนะแล้วก็จับคู่กับ Foxy มาด้วยนะเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ฮะ
แข่งกับคนเลยเนี่ยรอบเนี้ย <chuckles>
แข่งกับคนเลย โอ้พวกเราทั้งนั้นเลย1
โอ้
2 3 4 5
แต้มนำขาดเลยอะ
<laughs> ทีมเดียวกันเองเบียดกันเอง
3,200 อะ
มันเบียดคืนครับผม
ว้า
มันไม่ยอมครับ
<chuckles> เบียดคืนอย่างนี้ไม่ใช่บอทแน่นอนต้องคน <chuckles>
พวกเดียวกันเองเบียดกันเองครับผม ศักดิ์ศรีมันยอมไม่ได้ฮะนี่ไงปะทะกันเล็กน้อย <laughs> รถอะไรเดี๋ยวจำไว้มินิคอนที่นะมินิคอนที่ เดี๋ยวได้มีการปะทะหน้ามีปาดหน้ามีปาดหน้า
ไม่ยอมไม่ยอม
ป้าบชนเรียบร้อยเพื่อนหลุดไปซะ ไม่หลุดไม่หลุด หมั่นไส้ หมั่นไส้ส่วนตัวนะ ไม่คงไม่แข่งนะไอทีมตรงข้ามเนี่ยแข่งกับพวกเดียวกันเองเนี่ย
ทะเลาะกันเอง
ทะเลาะกันเองเอาไปไหนละเรียบร้อยล่วงไปข้างล่างแล้วนะ หมายรีบตามขึ้นมาเร็ว
อยู่ที่6 <chuckles>
ไม้บวยสุดในทีมเราเลยนะ
หนักด้วยเลย เอออ้า
และการจัดอันดับสวยมากทีมเรานี่คือ1 2 3 4 5 6เรียงกันเลย ทีมตรงข้ามนี่ล่วงหมด
แพ้ยับ
เนี่ยฝ่ายเราทีมเวิร์กถึงแม้จะเบียดกันเองก็ตามนะยังจะเรียกว่าทีมเวิร์กอีก
เรียกทีมเวิร์กได้ด้วยนะชนกันขนาดนี้
เฮ้ยเข้าไปที่3ครับผม โอ้ยรถใครแม่งพุ่งมา Yes sir easy BMW x5 2 คันเนี่ย
อัด <chuckles>
โอเคสนามแรกผ่านไปครับผม เราจะยังไม่ได้แข่งต่อทันทีนะ เราต้องขับไปยังสนามที่2เองครับผม เนี่ยแหละขับทัวร์มันสนุกตรงนี้แหละ เพลิดเพลิน
ขับทัวร์หรือว่า Microsoft เขาต้องการให้แบบว่าเฮ้ย warp เอามัน
Recalculating
เดี๋ยวเซิร์ฟจะไอ้นี่รับหน้าที่เยอะเกินไปขับเอาแล้วกัน
เออ บอกเดี๋ยวมึงจะ fast travel อย่างเดียวแล้วมึงจะเป็นง่อยละไม่ให้ละ ให้แบบว่าขับไปหาจุดแข่งเองบ้าง
เอ้ยนี่เกมขับรถต้องขับรถใช่ไหม <chuckles>
ใช่เกมขับรถต้องขับเองบ้างนะอ้าว
In 400 meters, turn left.
อ้าวมาไงเนี่ยพี่ โอ้โหนักเลงอะเนี่ยนี่อะบีบแต่ใส่สักที แต่ดีด้วย โอ้อยู่ดีพุ่งมาชนอัดหน้าเฉยเลย เนี่ยพวกเดียวกันเองนี่พึ่งพากันไม่ได้แล้วเนี่ย
ขอแซงหน่อยแล้วกัน
ดีนะไม่แข่ง Playground ถ้าไปแข่ง Playground นี่เละกว่านี้
In 100 meters,
หวดไปละ <chuckles>
turn left.
มีทีมเวิร์กดีขนาดนี้อย่าให้แข่ง Playground เลยนะ
In 100 meters, turn right.
Playground นี่คือต้องสามัคคีกันมากๆอ่ะ ถ้าเจอเพื่อน
เหนียวต้องทีม
You have
ร่วมทีมแบบ นี้
เลยอ่ะ
arrived at your destination.
นี่คือบอกเลยว่าชิบหายไววอดแน่นอน โอเค
โอ้ย
ขับถึงจุดแข่งแล้ว แล้วเราก็รอให้เพื่อนๆเรามาถึงจุดแข่งกันได้หมดทุกคันนะ
You have arrived at your destination.
เรียบร้อยครบแล้ว ได้แข่งด่านต่อไปแล้วครับผม
เฮ้ยโอ้โหเสียเปรียบมาออกตัวบนหญ้าคนอื่นออกตัวบนลาดยาง
เดี๋ยวยังไม่เห็นสนามเลย ไหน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 
เห็นแล้วเนี่ย หน้าโหลดแล้วเนี่ย
บาจา อีเวนต์แข่งแบบระยะสั้นๆ แต่น่าจะ3รอบ ใช่ไหม
ใช่ เราออกตัวบนหญ้า โอ้งั้นออกตัวบนพื้นปู
ออกตัวบนสนามหญ้า
โอ้หลังชนหลังชน
โอ้ยไข่ชนว่าพวกเดียวกันเองกูว่าแล้วไอ้มินิตัวแสบเอาอีกแล้วนะมินิ
ทีมเดียวกันเองชนนั่นแหละ อะไรนะ
โอ้
คันทรีแมน
คันที่แมนมันจะเอาเรื่องตลอดเลยเนี่ยคันที่แมนเนี่ย
อ้าว มีคนกระโดดปักตึกไปแล้วสองคัน
เฮ้ยไม้เราพวกเดียวกัน พวกนี้มันต้องเห็นแท็กคูณ11 mm ดิ เราต้องกระทืบมันลุมมันเว้ย
อ่าฮะ <chuckles>
เรามา2มันมา1
ฉากไล่ทันนะ
เออ
แอก
อ้าวทำไมไม้ลงไปอยู่ข้างล่างวะเนี่ย ลงไปทำอะไรอันดับ10
ไล่อยู่
<laughs>
รถตอก
โอ้ไอ bmw x5 2คันนี้นี่มันเซ็ตรถมาดีเว้ยมันที่1ตลอดเลยนะ ที่1ที่2ตลอดเลยเนี่ย
โอ้เซ็ง ABM นั่นล้อ offroad นะรู้เปล่า
เออ มีความเป็นไปได้ว่ามันน่าจะมาด้วยกันนะ
จูนรถมา
เออเพราะมันจูนมาโหดมากเลย
เราไม่ได้จูนมา
เออของเราจูนมาแล้วเรียบร้อย
กระโดดข้ามหัวหน่อยแบบ
โอ้ย เรียบร้อยงานดีไหมฝากชนมินิด้วย ไอ้มินิชื่ออะไรวะฟีนิกซ์ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่มินิก
หมั่นไส้มันฝากชนด้วยหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวหมั่นไส้มาก
<chuckles> อยู่ข้างหน้าเนี่ย <chuckles>
หรือเราจะเทเกมลงไปกระทืบฟีนิกซ์กันดี
โอ้ย โอ้จริงๆเราก็อยู่1-6เลยเนี่ยทีมเราเนี่ย easy
เอา BM เป๋ BM เป๋
โอ้โหกระโดดลงมาดังแอ๊กเลย
เฮ้ยไม่ใช่ดิมินินี่มันชื่อนี่ ไอซาน GP
ซาน GP
ซาน GP เนี่ยมันตามอยู่ข้างหลังเนี่ย หรือว่ามีมินิ2คันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไอ BMX 5 คันหน้านี่ลายมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราเลยนะ มันขับเข้าโค้งเข้าลายอะไรมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราเลย
โอ้ไหล
แต่แม่งนำเราได้แสดงว่า present มันดีกว่า
เขาโหลดมา เราลดสต็อก โอ้ยโด
หรือว่ารถมันดีจริง
นข้างหลังไล่ตูดมาเลยสีแดงไล่ติด
สงสัยเราไม่ต้องไปเอา BMX 5 มาแต่งอีกบ้างแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัย เข้าที่3อีกแล้วครับผม แม่ตามไอ้2กุมารนี่ไม่ทันสักทีนะ ยกให้เลย
รถทะลุมุมกล้องเลย
X5 2คัน สู้ X5 ไม่ไหวจริงๆของเขาดีจัด
เนี่ยดูล้อดิดู
ได้อะไร
สปอยเลอร์สิ <laughs>
วูแคน AMR Pro อ๋อของดี
เขาปั่น wheel steel เขาปั่น
จบละ World Tour
wheel spin แล้วไม่มี <chuckles>
โทลาน่า
ขับไปต่อ
Turn around when it is safe to do so.
ไปลุยต่อ นี่ไงซานเนี่ย ไอซานจีเนี่ย
In 100 meters, turn left.
มินิหมั่นไส้มินิเป็นพิเศษเดี๋ยวขออัดมันซะหน่อยดิ อัดกันให้ตั้งแต่ตรงทางไปเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปอัดกันในสนามแข่งนะอัดกันในสนามแข่งเดี๋ยวเราเสียผลประโยชน์กันทั้งคู่
อ่านกันในฟรีลม <chuckles>
เนี่ยอัดกันใน free roam เนี่ยขณะกำลังขับทัวร์กันอยู่เนี่ย
Recalculating route.
เสียเสียวต้นไม้มาก
ถนนมีดีๆ ขับ offroad ลัดไปเลย
เรียบร้อยติดต้นไม้ไปไอ้ไฟ <laughs> เราก็ติดเหมือนกันเวน
<chuckles>
กูก็ไฟตัวที่2ดีวะเนี่ยไปด่าเขาไฟแล้วก็ชนต้นไม้เองใช่ไหม
แหมโอ้โหมันโล่งมากเลยอ่ะ
แต่ละคนวิ่ง offroad กันหมดเลยนะถนนปกติมีไม่วิ่งเลยนะ
400 meters,
โอ้ย
เอ้ยหน้าบ้านบ้านบ้านเรียบร้อยปักบ้าน
turn left.
อ้าวไอซานชนบ้านเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> หมายฝากชนมันหน่อยไอ้ซานน่ะ
Turn left.
หน้าเนี่ย
ปรากฏว่ามันเป็นคนไทยเหมือนกันนี่ฮาเลยนะ
ผ่านรถกันแรงมากเลยอะ โอ้ล้อ offroad แม่งดีกว่าเห็นเลยอะ
อุ้ย ติดต้นไม้ ความ
รู้เลยอะว่าใส่ยาง offroad มามันดีกว่ายังไง
Turn around when it is safe to do so.
เนี่ยเราถามจริงๆเถอะถนนอะมันต้องคดเคี้ยวขึ้นเขาอย่างนั้นอะเลี้ยวเป็นไออากินะเลยใครจะไปขับตามทางวะเนี่ย
เออ
<chuckles> ก็ลัดกันหมดเลย
ไม่มีอะครับ
ไต่ขอบเขาเลย
ถนนคืออะไรไม่รู้จักรู้จักแต่ offroad ถ้าด่ามันให้ขับซุปเปอร์คาร์สปอร์ตคาร์
ไต่ข้างเขาขึ้นไปเลย
hypercar ยังพอน่าจะแบบ
วิ่งตามลายถนนได้
วิ่งตามลายถนนได้นะ แต่ด่านนี้แบบเอ้ยแต่มันให้เซ็ตรถมาประเภท SUV ขนาดนี้นี่คือแบบเอื้ออำนวยเต็มที่ให้เราบอกว่า เลาะถนน อ้าวชิบหายชนอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้
ชนหินครอบขุน
โหเริ่มไกลเลยอะ โอ้ฟังข้างบนทีเดียวเริ่มไกลเลย
โอ้โหแม่เจ้าต้องขึ้นไปบนเขานู่นเลยเหรอ
ตอนหน้าถอยหลัง30 วิ
ไม่
Recalculating route.
เราขับไม่ทันหรอกครับ
อุ้ย
ขึ้นไปบนภูเขานู่นเลย
ติดหิน
เห็นเส้นไหลลงมาเลย <chuckles>
ดีนะติดแค่หินไม่ติดอย่างอื่น
<chuckles> ติดหินยังแก้ได้ใช่ไหม ปีนไม่ขึ้น
โอ้หมดเวลามาไม่ทัน เดี๋ยวดูกันว่าเวลามาไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
วาร์ปเอา
เราจะเสียอะไรหรือเปล่า
แล้วก็จะวาร์ปไปเลย ขับจากภูเขาหิมะลงไปชายหาดข้างล่าง ยอด
เยี่ยมเลย บูระห่ำกันเลยด่านนี้
ลุย
ลุย มินิอยู่ไหนมินิมินิโอ้เราอยู่ท้ายสุดเลยดีกว่า หามินิก่อนเลยมินิอยู่ไหน
โอ้ โอ้โหจังหวะนี้ใครเร็วใคร ได้เลยเนี่ย โอ้ SUV ขับมา300
โอ้โห โคตรเร็ว
นี่สิโอ้โหอูรุตแซงยับ้เลยครับจังหวะนี้
โอ วู้ฮู้ ไปไปไปวู้ฮู้ เออโค้ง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 
นี่สิอูรุตถึงจะเฉิดฉาย
<laughs> สุดยอด
แหม
อุรุต
มีคนเลย checkpoint ด้วย
ใครใคร ใครเลย เฮ้ยมินิมันไม่เลยมินิมันอยู่หน้าสุด
ฟินิก เลย checkpoint
มินิไม่ใช่อลีเราแล้วอลีที่แท้จริงของเราคือมินิ
<chuckles> โอ้โหโอ้ดูเขาสั่งโฆษณาว่าเหยียบได้เกิน300นี่ไง
<laughs>
โอ้เหยียบลูดเลยอะแซงยาวเลย ตามทันไหมข้างหน้า ดูท่าแล้วน่าจะตามไม่ทัน
ใช่ ตามไม่ทันแล้วเนี่ย มันเริ่มนำห่างมาเรื่อยๆแล้ว
preset เขาดีมาก <chuckles>
เฮ้ย ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เอาไอ้มินิโถเรียบร้อยมึง เข้าซอก
แตก แซงได้ไหม
กำลังตามกำลังตาม ตันเลยเรียบร้อย หลุดข้างถนนไป <laughs> มันต้องมีด่ากันบ้างละขนาดนี้ มาเพื่อเกียร์โดยเฉพาะ
<chuckles> พอรู้ไงว่าแข่งชนะอยู่แล้วเกรียนแม่งเลย
<laughs> ไม้ต้องแซงมินิให้ได้นะไม้ มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
โอ้จะพยายาม โอ้โหตายนี่มันห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกของแมว
วู้ฮู
โอ้ตามไปทันข้างหน้าเส้นชัยแล้ว
้ มันตามมาแล้วไอ้มินิ หนีมัน เราเกียร์มันเสร็จเราต้องหนีมัน
ไล่มาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมินิเอ้ยอย่าแซงดันดันไม่แตก <laughs> โอ้ยมันเกือบแซงได้แล้วเนี่ย
หน้าเส้นชัย
หมั่นไส้ส่วนตัว
คงโกรธน่าดูอ่ะ
เอาไปแล้วไอ้สองกุมารนี้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองเรียงกันอีกแล้วเนี่ย bmw x5 เนี่ย รถดีเกิน
สงสัยเราต้องซื้อมาเล่นมั้งงั้นแหละ
เออ นั่นสิ
<chuckles>
อ๋อทีมเราที่หนึ่งครับผม
รถดีนะ
Blue Team win ชนะแล้ว
เย้
Unbelievable. They call it the Rally Fighter, but how can you not love this thing?
อ่ะไปไหมขับไปไหนก็ได้เดี๋ยวเราตาม
<laughs>
โอเค
ขวาดีกว่า
ไปค่อยๆขับไป
ขับเกียร์แปดไปเลย <chuckles> ช้าไปปะเนี่ย
ได้ อ้าว มาท้าย head to head ตลกแล้ว
<laughs>
ไม่อายบ้างเหรอ เอา Lamborghini มาท้าย SUV เนี่ย เอาละครับ วันนี้พวกเราก็สนุกสนานกันเต็มที่แล้วนะครับ คลิปหน้าก็อยากจะเห็นรถอะไรอีก ขอเป็นรถไม่แพงนะ หรือว่ารถที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเห็นว่าใครน่าสนใจก็เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูครับผมวันนี้ใครเพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครดูอยู่แล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง Foxy First Light ด้วยแล้วกันนะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม คลิปนี้ลาทุกคนกันไปก่อนนะฮะ ก่อนอื่นก็ Head to Head สักตาไหม
Head to head
Turn around
เอ อ
when it is safe to do so.
มาสิ รถต๊อกก็สู้เว้ย
รถสต็อก มา Head to Head
<chuckles>
In 100 meters, turn left.
หาย <chuckles>
In 400 meters,
หายไปจากแผนที่
แล้วทำไมเห็นไม้ นำขนาดนั้น
turn left.
เฮ้ย แพ้รถสต็อกเฉย
400 meters, turn left.
ขับมาเขตหิมะ <chuckles>
Recalculating route. In 100 meters, turn right.
โดแพ้รถสต็อกโกจบเลย
<laughs>
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน